สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ JM Agency Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ Nia by sansiri ค่ะ โครงการนี้อยู่ติดกับทางด่วนฉลองรัช อยู่ใกล้ๆ bts Onnut ค่ะ ในโครงการก็จะมีรถ shuttle นะคะ ออกทุกชั่วโมง ก็จะเข้าไปวนในบริเวณ ที เจ็ดเจ็ด แล้วก็ออกมาที่ bts นะคะ โครงการนี้มีทั้งหมด สี่ร้อยสิบเก้า ยูนิต มีชั้นพักอาศัยอยู่ที่ชั้น สี่ และถึง สิบเก้า นะคะ ส่วนกลางจะเป็นชั้น สี่ แล้วก็ชั้น Rooftop และชั้นล่างนะคะ ชั้นที่จอดรถจะเป็นชั้น หนึ่ง ถึงชั้น สาม ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้น หนึ่ง นะคะ ตรงลานจอดรถ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ Mailbox นะคะ ต่อมาเราอยู่กันที่ชั้น สี่ ค่ะ จะมีห้องซักผ้าด้วย มีทั้งเครื่องซักและเครื่องอบเลยค่ะ เรามาดูห้องน้ำของชั้นที่เป็นสระว่ายน้ำกันดีกว่าค่ะ ส่วนต่อมาเป็นส่วนของ fitness ค่ะ fitness ก็อยู่ชั้น สี่ เช่นเดียวกับสระว่ายน้ำค่ะ เราก็จะเห็นวิวเมืองแล้วก็วิวสระว่ายน้ำ สำหรับห้องพักถ้าอยากจะได้วิวที่ไม่บล็อกนะคะ แนะนำให้อยู่ชั้น สิบ ขึ้นไป แต่ว่าถ้าไม่ได้ติดเรื่องวิวก็ชั้นไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ ห้องของที่นี่นะคะจะมีแบบเป็นสตูดิโอ หนึ่งห้องนอน สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และสองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ เวลาเพื่อนๆดูโครงการเพื่อนๆมองอะไรเป็นหลักคะ ช่วยคอมเมนต์กันมาข้างล่างหน่อยนะคะ และต่อไปก็เป็นส่วนของสระว่ายน้ำค่ะ ก็มีที่ให้นั่งพักด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆชอบออกกำลังกายกันไหมคะ ถ้าชอบนี่ชอบออกกำลังกายแบบไหนกันคะ ตอนนี้เราอยู่กันส่วนของ Rooftop นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนชั้นที่ ยี่สิบ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะคะ